สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด เสนอ
ร้องแลกไข่ ร้องแลกไข่
ขอรถเข็นวีลแชร์ให้คุณแม่ครับเอามารถเข็นมา รับได้ทุกอย่างครับเชิญ
จะโอบกอดเธอ แม้ ว่าเธอเคยกอดใคร ไม่เป็นไร ฉันรับได้ทุกอย่าง
สิ่งของที่ต้องการนะฮะเป็นเก้าอี้วีลแชร์นะฮะเอาไปให้แม่กรรมการของเราเรียกไข่มาทั้งสิ้น107 ฟองครับเพลงแรกผ่านไปแล้วรับได้ทุกอย่างไม่รู้ว่าผลออกมาจะรับได้ไหมนะฮะอ้าวมาดูครับและจำนวนไข่เพลงแรกของคุณตั้มคือ
49 ฟองค่ะ
โอ้49 ฟองนะฮะเรียกว่าทำไปได้เกินคาดนะเนี่ยน้องพึ่งขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
เพลงแรกฮะยังเหลืออีก2นี่เพลงแรกรอไปครึ่งแล้วนะ
โอเคเลยอ่ะ
49 ฟองเหลืออีก58 ฟองไม่เหลือเยอะมีอะไรอยากจะพูดกับเจ้าของร้านอาหารไหมที่ว่าเราอยากจะไปออดิชั่นเป็นนักร้อง
สบายเลย
มาไม่ต้องง้อนะครับ
มาไม่ต้องง้อละ
ทักแชท
คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาตามครับแค่โทรมาเดี๋ยวไปเลยครับ
อ๋อ
ร้อยเขาโทรมา
ไปแน่ว่างั้นเถอะถามจริงแต่ก่อนนี่มีอาชีพของเราไหม
สมัยก่อนเป็นเซลล์ครับ
อ๋อเป็นเซลล์
ครับ
เซลล์ขายอะไรเป็นเซลล์
ขายเครื่องตัดไฟครับ
แล้วออกมาเพราะอะไร
ก็ไปเอาไฟ
เขาไล่ออกเหรอ
ไม่ใช่ครับออกเองครับคือไปเอาไฟ
ออกเอง
ช็อตเพื่อนครับคือไปเอาไฟช็อตเพื่อนครับ
อ้าว
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ความผิดนิดหน่อยเองไล่ออกได้เหรอ
ไอ้บ้า ลาออกเองเพราะเอาไฟช็อตเพื่อนคืออะไรเราขายเครื่องตัดไฟไม่เหรอลองไงลองหรือไง
คือ เพื่อน คือแบบว่าเวลาใครขายได้อย่างเงี้ยครับเขาจะต้อง
ฮะ
test ให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าไฟตัดจริงอะไรอย่างเงี้ย
ทดสอบสินค้า
ประกอบ
ครับ
test ให้ดู test ให้ดูพี่ครับ test ให้ดูขายได้ไหมมันตัดไฟจริงโอเค
ครับ
เราไปกับเพื่อน
ครับ
โอเค
เพื่อนเป็นช่างที่ติดตั้งครับ
เพื่อนติดตั้งเราเป็นคนขายโอเค
ครับ
แต่เพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหมพอเราช็อตแล้ว
ก็ชักเฉยๆครับ
ชัก
เฉยๆพูดว่าชักเฉยๆแล้วคุณให้เพื่อนดูดไฟดูดน่ะเหรอ
ครับ
ให้ไฟดูดเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เขาจะแกล้งผมไหมครับมันจะมีเปิดไดเรกคือต่อตรงนะครับ
ต่อตรงแบบไม่ตัด
ไม่ตัดไงครับ
อ๋อรอให้ดูแบบไม่ตัด
เขาเวลาเขาเดินลงมาปุ๊บก็ตั้งไว้แล้วไง
เขาไม่ได้แกล้งนะครับเขากะจะมาช็อตเราเพื่อจะแกล้งไม่ใช่แกล้งอันนั้นเขาเรียกฆาตกรรมครับ
ไม่กะแกล้งเขานะ
ไม่ได้แกล้งฆาตกรรมครับ
ผมจบช่างไฟฟ้ากำลังผมมองไปผมก็รู้แล้วครับ
รู้ว่าเขาแกล้ง
ครับรู้ครับก็คือพอเขาเดินมาเอาน้ำราดพื้นไงแล้วจะให้ผมเหยียบแล้วเขาก็ได้เอาไฟช็อตไงครับ แล้วพอเขา
แกล้งเรา
ใช่ผมเห็นแล้วไงพอมันเอาน้ำราดพื้นปุ๊บผมก็เอาไฟจี้ขามันก่อนเลย
ก็ไม่เป็นไรแค่ชักเฉย
ๆมันก็ชัก
ถามจริงชักแล้วเป็นไงถึงไปโรงพยาบาลไหมหรือว่าอะไร
ไม่ถึงโรงพยาบาลนะครับ
ทำไมเราถึงลาออกด้วยเหตุนี้เพราะอะไร
รับผิดชอบ
เราไปแกล้ง รับผิดชอบเว้ย
มันก็ควรอยู่แล้วล่ะครับ เล่นกันแรงขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพอลาออกแล้วเราเลิกเลย
ก็เลิกเลยไม่ได้ทำอะไร
แล้วไปรถชนแล้วก็แป๊บเดียวรถชนงี้แล้ว
ครับก็กลับมาอยู่บ้านได้ประมาณปีกว่า
เวรกรรมตามทันเนาะ
คิดว่านี่มันเป็นเวรกรรมไหมวะ
คิดครับคิดครับ
ไอ้สิ่งที่เราทำไปไอ้ที่รถชนน่ะมันน้อยเกินไป
ถามจริงมีความฝันไหมจริงๆอยากเป็นอะไรชีวิตเราเนี่ย
อยากเป็นนักแสดงครับ
มึงจะเล่นบทอะไรดีอ่ะ
ชอบบทร้ายๆครับ
โอ้ตัวร้ายเหรอ
ครับ
มึงจะวิ่งต่อยกับพระเอกไหวเหรอวะ
ไม่ไหวครับใช้สั่งลูกน้องครับ
โอ้โห
บงการ
ลายลึกลายลึก
อยากเป็นนักแสดงฮะ
แบบเจ้าพ่ออะไรเงี้ยนะ
ได้
ได้เดี๋ยวให้
ครับ
เดินบทเจ้าพ่อเอาแค่ขยับเนื้อขยับตัวได้เอาแค่เดินพอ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 
อันนี้เป็นเสียงเพลงหรืออะไรครับ
แบบ sound ดนตรีพอพอพอเหมือนเวลาหนังฉายนนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อเดี๋ยวที่มีสิงโตมา
มันจะมีมาพอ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 
คุณตั้มครับแค่เดินยังสะดุดเลยและอย่างนี้จะไหวไหมครับคุณนุ้ยเดี๋ยวกลับมาชมกันช่วงหน้าว่าบทเจ้าพ่อที่คุณตั้มใฝ่ฝันจะเป็นยังไงสักครู่ครับ
เหมือนเวลาหนังฉายนนทนันเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อเดี๋ยวที่มีสิงโตมา
มันจะมีมาพอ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  อะไร มันจะรอดวันนี้แค่เดินไปแค่นี้
แล้วจะไปบงการใครเขา
อย่าว่าแต่ขึ้นบันไดเลยแค่นิดเดียวมันยังก้าวไม่พ้น
เดี๋ยวคุณรับบทนี่แหละเป็นผัวแต่ออกลูกโหดๆเหมือนแบบว่าคุมผู้หญิง ใครเล่นเป็นเมียให้หน่อยใคร
เอง
หนูดูมา
น้องเหลว
เดี๋ยวยืนดูเขาเล่นกันนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวทำ
นี่เล่นเป็นเมียเหรอ
เป็นเมีย
อุ้ยตายแล้วเล่นเป็นผัวแทนได้ไหม
เอา balance กับเขาหน่อยบอลมาเป็นสามีเป็นสามี
เอาแล้ว
เดี๋ยวยืนดูก่อนว่าจะเล่นเป็นตัวยืนดูตัวพี่บอลนะครับ
น้านุ้ยครับ
ฮะ
มีอะไรให้หลานช่วยบอกได้เลยครับ
นั่งเฝ้าผมเยี่ยมไปเพื่อน
ครับผมไม่หายแน่นอน
นับ5 4 3 2แล้วเดินเข้าไปหาเขา5 4 3 2 action
เร็ว พี่มาตามไปกลับบ้านเองจะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ ยังไงยังไงน้องก็ไม่กลับ
เฮ้ย
เชื่อกลับไปเถอะ
ไม่ได้กลัวคนอื่นลากไป
อ๋อ
จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
ถ้าไม่กลับโดนตบ
อย่าตบเมียเลยนะเมียกลัวแล้ว
บัดซบ
ประมาณนี้เลยเนี่ยแบบพี่บอลนี่เลย
ไอ้นี่เล่นเหรอ
ให้เขาเล่นน่ะ โอเค5 4 3 2 action
เร็ว
ยัง ถามเขาก่อน4 3 2 action
หลิวพี่มาตามเองกลับบ้าน จะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ ยังไงยังไงก็ไม่กลับ
ไม่กลับโดนตบ
อย่าตบเมียเลยนะเมียกลัวแล้ว
บัดซบ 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 บัดซบ
ไม่หนาวลูก
เดี๋ยวนะ อารมณ์ไหนเนี่ย
อาจจะไม่ถนัด อาจจะไม่ถนัดตัวผู้ชายก็ได้บอลไปเล่นตัวผู้หญิงให้น้องดู
ได้
ขอบคุณน้องหลิวขอบคุณน้องหลิว
ขอบคุณค่ะ
อีบอล
ตีครับพวกแค่
เล่นยังไงต้องเล่นแบบเขาเลยนะ
เนี่ยเป็นไก่จริง
เขาเป็นคนจริตจะกล้าแบบนี้ เวลาเจอผัวเขาจะออดอ้อน
ใช่นึกว่าเมียเป็นไก่ชน
เขารู้ว่าผัวต้องมาทำร้ายเขา
เป็นไก่ชนฟาร์มจตุรงค์
ดูนะดูตัวนี้ไว้เลยนะของพี่ไม่ต้องดู อีบอล
ว่าไงครับพวกเขา
จะกลับบ้านหรือไม่กลับ
ไม่กลับเป็นอะไรที่ยังไงก็หอยยังครับไปครับค่ะ แบบนี้นะมา
ไป
พี่ซ้อมแบบพี่ซ้อม
เดี๋ยวเข้ามา อีตั้ม
อะไรครับพวกขา
อีตั้ม
อะไรครับพวกขา ฟังอยู่
กูมาตามมึงกลับบ้าน มึงจะกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
เป็นตายแล้วดีก็ไม่กลับ
เป็นตายแล้วดีก็ไม่กลับ
ไม่กลับกูตบ
อย่าตบเมียเลยไม่กลัวแล้ว
อย่าตบเมียเลยไม่กลัวแล้ว
หัวเหรอบัดซบ บัดซบ แล้ว นี่กูฆ่าหมูอยู่แล้วเนี่ย
ตั้มไปเอาดีทางว่าร้องเพลงจะดีกว่า หรือไม่ก็ตั้มเป็นช่างไฟ กลับไปทำเซลล์เครื่องตัดไฟ เราเอาไฟดูดโอเคกว่าน้องหลิวมีอะไรเสริมพี่เขาไหมเพลงสอง
บอกให้เขาทำอะไรอยากให้เขาทำอะไรเพลงนี้
อยากให้แบบว่าเพิ่มพลังกว่านี้ค่ะ
เวลาร้องให้มั่นใจ
ใช่ให้มั่นใจกว่านี้
ใส่ให้เต็มที่เสียงไม่ได้ออกมา
ให้เป็นเสียงตัวเองด้วยไม่ต้องแบบเป็นดัดเป็นนักร้องคนไหน
โอเคพี่เจี๊ยบมีอะไรจะเสริมเขาไหม
ใส่อารมณ์ให้เต็มที่
อารมณ์มันจะออก
ใส่ให้เต็มที่แล้วมันจะออกมา
อยู่ที่ว่าเพลงสองเนี่ยเพลงอะไร
เพลงไก่ตาฟาง
ไก่ตาฟางของใครวะ
ธันวาราศีธนู
ธันวาราศีธนูร้องไงพี่บอล
ว่าจะรู้ก็เป็นเบาหวาน เพราะว่าเลือดในน้ำตา
ใจแทบสลายเขาบอกแล้วใจแทบสลายแสดงว่าต้องยิ่งต้องอย่างที่น้องหลิวบอกเลยต้องมั่นใจเปล่งเสียงมาเยอะพลังมันจะได้ออกถูกไหมจริงๆพลังคุณยังมีแต่ว่า กักเอาไว้ไง นะพบเลยไก่ตาฟาง
เมื่อรักของเราต้องจบ และเธอไปพบคนใหม่ ตัวฉันก็จะทำใจ ตัดใจถือว่าเป็นกรรม ความดีที่ฉันมีให้ เธอไม่ต้องจดต้องจำเธอไม่เคยจดเคยจำว่าฉันรักเธอเท่าไร พูดไปใครเขาจะเชื่อ ว่าเสือนั้นโดนสวมเขาตักน้ำชะโงกดูเงาไม่เห็นเขาที่บนหู ความรักทำให้ลุ่มหลง ทำคนหน้ามืดตามัวเห็นจักนั้นเป็นดอกบัวมืดมัวเหมือนไก่ตาฟาง กว่า จะรู้ใจแทบสลาย รักเธอแทบตาย สุดท้ายเธอไปจากฉัน เธอไปรักกันตอนไหน ทำไม ฉันไม่รู้ทันคนโง่ก็คือตัวฉัน ที่มันไม่รู้เรื่องเลย ผู้หญิงหน้าตาดีๆท่าทีเรียบร้อยอ่อนหวานที่แท้เธอคือซาตานนางมารกิเลสตัณหา รักเดียวใจเดียวไม่พอ อ่อล้อเส ลงกา มาเสแสร้งแกล้งทำมาอย่า รับตาเธอคิดนอกใจ
อันนี้พอร้องเต็มที่แล้วพลังเสียงมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันมีช่วงเหมือนแบบฮะ อะไรนะ มีมั่วเนื้อไหมเนี่ยถามจริง
นิดนึงครับ
นิด
อ้าวคุณตั้มครับแอบมั่วเนื้อแบบนี้และคะแนนจะได้ร้องเพลง3ต่อหรือไม่เดี๋ยวกลับมาลุ้นคะแนนกันสักครู่ครับ
ร้องเต็มที่แล้วพลังเสียงมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันมีช่วงเหมือนแบบฮะ อะไรนะ มีมั่วเนื้อไหมเนี่ยถามจริง
นิดนึงครับ
นิด มีมั่วเนื้อไหมนิดหนึ่งพี่
ผิดเนื้อผิดเนื้อ
นะ
นิดหน่อยเอง
ถ้าเกิดอยากเป็นนักร้องอาชีพต้องทำไงซ้อม
ซ้อมค่ะซ้อมเยอะๆ
ซ้อมเยอะๆคุณไหนต้องซ้อมเยอะกว่านี้แต่ตรงนี้ครับเขาร้องเพลงที่2ไปแล้วจะได้ไข่กี่ฟองนะฮะพวกเราชูไข่ขึ้นมาครับพร้อมจากไข่ครับ โอเคครับตอนนี้คณะกรรมการของเราก็แจกไข่มาแล้วเรียบร้อยน้องพึ่งไปเก็บมาแล้วเรียบร้อยแล้วมาดูนะฮะสำหรับเพลงที่2ครับไก่ตาฟางของคุณตั้มจำนวนไข่ที่เขาได้คือ45 ฟองค่ะ โอเคขอบคุณครับน้องพึ่งนะ49แล้วมา45คุณ
เยอะนะ
เยอะนะใช้ได้อยู่นะตอนนี้เหลือ13 ฟอง
ครับหมูตู้
เพลงที่3นี่คือเราจะต้องเป็นคนกำหนดให้เขาเสือได้ไหมเสือ
เสือธนพล
เสือธนพลเพลงพี่เสืออะไรดังๆอ่ะ
18 ฝน
ขึ้นไงวะ
แล้วเพื่อนผมถ้าล้อไปนี่ตลกกับท่านสตูนะ
โอ้โห
นี่เรื่องจริงไอ้เจี๊ยบ
แล้ว
ที่มึงร้อยกูฟังอ่ะ
อย่ามองพี่ช่วงนี้ตัวใครตัวมันนะ
พี่ขอนั่งฟังตรงนี้เลยได้ไหม
เอาลุย
กลัวขำไงท้อง
เฮ้ย
จะกดดันกันไปถึงไหน อาจจะมี
ไกลแล้วไกลแล้ว
บางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนและฟังเรื่องราว
บ้านที่มี บางที่อันนี้ใครร้อง ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกให้กระซิบ
ไอ้บ้ากระซิบ
พี่ไปบอกเนื้ออย่างนั้นมันก็เบอร์มันต้องกระซิบ
3 4
อาจจะมี บางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน จำหาตัวเรื่องราว บ้า
เล่นเป็นสีหนุ่มสมัยก่อนเชียว
แต่บ้ากระซิบถ้าเป็นเป็ดเชียว
พี่กลับไปตรงนู้นได้ยัง
กลับไปได้แล้วครับไม่มีอะไรครับแค่นี้แหละครับไอ้บ้าปูสนักส่งซะเร็ว
โอเคพร้อมนะ18ฝนนะเอาให้ได้18ฝนครับเชิญ เต็มร้องเต็มๆนะ
อาจจะมี บางที่ฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนและฟังเรื่องราว บ้านที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี มันคือนรกดีๆบางทีฉันก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉา ดูใครเขาพร้อมครอบครัว ทำไมฉันมีแต่ตัว หวาดกลัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันลองหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันเล่าในใจสิ้นดี อย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน เกิดกำแพงที่มองไม่เห็น ปิดใจที่แสนจะชา เย็นเหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหา ปัญญาก็มีแค่นี้ ผ่านฝนแล้ว18 ปี เป็นทางแยกอันตราย อาจจะเหมือน อนาคตฉันไม่มี ใครใครก็มองไม่ดี แต่ใครจะรู้ข้างใน รู้บ้างไหม ในหัวใจ มันลองหาใครสักคน คอยปรึกษา คอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้18ฝน18หนาว มันแล้วในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน
เต็มที่แล้วเขาทำเต็มที่แล้ว
สุดยอดสุดยอด
ผมชอบกว่าสองเพลงแรกอีกนะ
เอาเหรอ
เพลงนี้มันดูสดดี
เอา น้องหลิวฟังแล้วเป็นไง
ชื่นชมตรงที่ว่าคือเพลงนี้น่าจะไม่คือเขาไม่ถนัดแน่นอน
ไม่ถนัดไม่ถนัด
ใช่แต่พอเขาร้องออกมาเอ้ยเขาก็ร้องได้เขาทำเต็มที่นะแล้วมี create ด้วยอ่ะ
เป็นทางแก้อันต
มีหลบ
อะ
ราย
ไรเนี่ยโอ้ยมันสุดยอดตรงเนี้ยชอบ
โอเคตอนนี้นะจำนวนไข่ที่คุณตั้มนะต้องการอีก13ฟองพร้อมนะฮะแจกไข่ครับเชิญ เอาละ18 ฝนผ่านไปเพลงสุดท้ายนะฮะจำนวนไข่ที่ต้องการนะครับคืออีก13ฟองก็จะได้วีลแชร์มูลค่า 10,000 บาทนะแต่ถ้าไม่ถึง13ฟองนะฮะเราบทลงโทษเรามีอยู่
นี่
ครับเข้าปันจันทุบลงมาตายอย่างเดียวนะฮะตายอย่างเดียวและจำนวนไข่เพลงสุดท้าย18ฝนของคุณตั้มจำนวนไข่ที่ได้คือ
39 ฟอง
ไม่เกินกว่าความคาดหมาย
ใช่
นะฮะคณะกรรมการเราเรียกไข่เพียง107ฟองแต่ว่าสิ่งที่คุณตั้มพิสูจน์แล้วเฮ้ยร้องเพลงได้สิ่งของที่ขอมาเหมาะสมนะฮะคณะกรรมการของเราจากทางบ้าน50ท่านก็ให้ไข่มา133ฟองครับ เพราะนั้นสิ่งของที่ขอมาวันนี้วีลแชร์นะฮะมูลค่า 10,000 บาทนะครับเป็นของคุณตั้มครับ
ยินดีด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นคนกตัญญูนะรายการแล้วก็มอบให้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากมาร่วมรายการกับเราคุณตั้มนะครับธงชัยแขกสะอาดขอบคุณครับ พาพี่ตั้มกลับบ้าน ไปจูงพี่ตั้มไปดีๆไป
โอ้โหอย่าไปล้มทับกันซะล่ะ
อยากร่วมรายการกับเรานะครับมีสิ่งของที่อยากได้มีความสามารถมาร้องเพลง3ครั้งเท่านั้น3เพลงนะฮะอย่าลืมนะสมัครมา www.tripletwotv.com วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากพี่ๆทั้ง4ท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ